แนวใดปลูกกินเองได้ก็ปลูก สิได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านลง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เช้ามื้อนี้ก็ย้ายกระถางต้นสะระแหน่กับต้นบักกูด ย้ายไปไว้อยู่ที่ทำงาน ขอไปฝากไว้อยู่ที่เฮือนเพิ่น เพราะว่าสวนหลังบ้านเฮือนเจ้าของบ่มีหม่องไว้แล้ว บ่ได้ปลูกหลายอย่างหรอกจ้า แต่ว่ามันมีหลายกระถางซื่อๆ ก็ขนใส่รถไปแบบนี้เลย ระเบียงสวนหลังบ้านแก้มบุ๋มก็มีต้นบักพริก ต้นส่ำนี้ปลูกได้ 3 เดือนแล้ว ดอกกับหน่วยกำลังสิออกจ้า นี่ก็เป็นความภูมิใจเดียวที่เพาะเม็ดต้นกล้าเอง เพาะต้นกล้าปลูกเองได้แต่บักพริกนี่ล่ะ ส่วนผักแนวอื่นบ่ต้องเว้าถึง
ปลูกบ่ขึ้นจักอย่างเลย
ก็เลยมาขอซื้อกับน้องคนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นคือกันนี่ล่ะจ้า มาซื้อถึงที่เลยเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน ขอแนะนำให้สำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ที่สนใจอยากได้เม็ดพันธุ์ผักแล้วก็ต้นกล้าไปปลูก มีขายหลากหลายผักมากๆเลย แนะนำน้องคนนี้เลยจ้า คนขายทั้งขยันและน่ารักจริงๆ ใครสนใจทักแชทอินบ็อกซ์มาได้เลยนะคะ ฝากอุดหนุนน้องเพิ่นนำแหน่เด้อจ้า มาเบิ่งในรถแก้มบุ๋มบ่มีดอกเด้อ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักประดับรถคือเพิ่น มีแต่ต้นไม้นั่นล่ะจ้า ต้นข้าวกำลังใหญ่งาม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอน 9 โมงเช้า มื้อนี้งดปั่นจักรยานมาเฮ็ดงานหนึ่งมื้อ เพราะว่าเป็นวันหยุดของโยชิคุง เพิ่นบ่ได้ใช้รถไปไส ก็เลยได้ใช้รถยนต์หนึ่งมื้อจ้า เราจะใช้รถยนต์ในวันเดียวกันไม่ได้ เพราะว่าเหมิดเฮือนมีรถคันเดียว เปลี่ยนเวรกันใช้จ้า ต้นทานตะวันก็กำลังออกดอก แดดแฮงท้องฟ้าสดใส แต่ว่าลมพัดเย็นสบายดีคักจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาถึงร้านแล้วก็ขนต้นไม้ลงจากรถมาเรียงไว้แบบนี้เลย เอากระบวยน้ำน้อยตักน้ำมาเติมตุ่มน้ำน้อยให้เต็ม ตักมาจากแอ่งน้ำหินน้อยๆนี่ล่ะจ้า แอ่งน้ำน้อยนี่ก็มีน้ำหยดไหลตลอด 24 ชั่วโมงเลย บ่ได้ไหลเองตามธรรมชาติเด้อ เปิดก๊อกน้ำคักๆนี่ละ แต่ว่าเปิดค่อยๆให้มันหยดเทื่อละหยดจ้า เติมน้ำเต็มตุ่มแล้ว สาธุมันหมานเด้อมื้อนี้ พอสายมาจักหน่อยโยชิคุงก็ขี่จักรยานมาหาแก้มบุ๋มอยู่ร้าน มื้อนี้ก็มาทรงสีแปลกๆ ขี่จักรยานมาก็ฟ้าวมาถอนหญ้าจั่งที่เห็นนี่ล่ะจ้า บัดใดได้เถ้าแก่เพิ่นก็จ้างเพิ่นมาถอนหญ้าให้ วันหยุดแท้ๆก็บ่ได้หยุดจ้า โยชิคุงฟ้าวแต่นำเงิน เอาสู้ๆ ตัวเฮามันจน แดดก็ฮ้อนคักจนว่าหน้าดินแห้งไปหมด หดน้ำต้นทานตะวันทุกเช้าเย็นจ้าพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ให้น้ำเลย ถ้าแต่ฝนเพิ่นก็สิบ่ใหญ่เป็นจักเทื่อ เพราะว่าตอนนี้อากาศฮ้อนแฮงคักจ้า ต้นทานตะวันนี่ก็ปลูกตามมีตามเกิด บ่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงอิหยังเด้อจ้า เอาต้นลงดินแล้วก็หดน้ำซุมื้อ บ่ฮู้ว่าสิออกดอกนำเขาบ่ รอลุ้นดอกทานตะวันต่อไปจ้า อากาศอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ 37 องศาเด้อจ้า ร้อนเท่าประเทศไทยเลย หลังจากที่โยชิคุงถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็กลับบ้านตั้งแต่บ่าย 3 แต่ว่าแก้มบุ๋มเลิกงานกลับค่ำจ้า กลับมาฮอดบ้านทุ่มหนึ่ง โยชิคุงก็เฮ็ดกับข้าวถ่าจ้า เมนูวันนี้เต้าหู้ซอสหัวผักกาดดอง เมนูนี้กินช่วงหน้าร้อนแซ่บที่สุดจ้า ช่วยให้ร่างกายคลายร้อนได้ดีเลยทีเดียว มีปลาย่างโรยเกลือด้วย หอมๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมากแก้มบุ๋มกับโยชิคุงจะพากันเฮ็ดกับข้าวกินกันเองอยู่บ้านจ้า เพราะว่าซอยประหยัดได้หลายคักอีหลี เต้าหู้ก้อนนี้ราคา 7 บาท กินสองคนอิ่มท้องสบายเลยจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย